ออนกันหลาย <laughs> บ่ตาเห็นกันสะออนกันหลายพี่น้องเอ้ย แตกยาบๆ ใส่กันเนี่ย น้ำว้ากับเด็กน้อยเนี่ยถืกกันคักตั๊ว น้องน้ำว้า ให้เด็กน้อยหอมดังอยู่หั่นแล้วเนาะ ตัวอื่นบ่นั่นเด้เนี่ย คันตัวอื่นน่ะ คันตัวใหญ่สิซนเลยเด้ เป็นสั้นถ้าตัวใหญ่น่ะ แต่ถ้าเป็นน้ำว้านี่ใจดี น้ำว้าใจดีมากนะคะ กับเด็กๆ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ผุ่นไปกระโดดใส่เขา <laughs> ความน่ารักของเด็กๆ นะคะ เห็นกันดีใจกระโดดหอม กระโดดเลียกันหอมกัน น้ำว้าก็ใจดีจัง ให้เขาทั้งหอมทั้งเลียอยู่หั่นแหละ น้ำว้าใจดีกว่าทุกตัวนะคะ ถ้าไปหาตัวแม่ตัวใหญ่เขาซนอย่างเดียวนะ หมาน้อยน่ะ เข้าคอกตะเวนจ้า อยู่ค่ำบ่ได้ ยุงหลายคัก ยุงที่นาเราเยอะมากนะคะ ยุงที่นาเยอะมาก ต้องรีบเข้าคอก แต่วันก่อนที่ยุงจะเข้ามุ้งนะ วันนี้เราไปซื้อมุ้งใหม่นะคะ ซื้อมุ้งใหม่มาทำให้ใหม่ ไม่รู้จะยังไงเนาะ มันเก่งนะ ยุงมันเข้าได้เด้ มันมีรูเล็กๆ น้อยๆ มันเข้าได้ทุกนั่นเลยนะ มันยอมรับยุงเก่งนะ ค่ำแล้ว มืดแล้ว มาถ่ายทำตอนค่ำอีกแล้ว ใจดี ใจดี เด็กๆ ไปหอมไปเลีย ปล่อยให้เขาหอมอยู่นั่นแหละ ถ้าเป็นตัวอื่นซนเด้ น้ำว้า มาหาแม่มา มาลูกมา มาเร็ว เอา หลับตาหมุยๆ อยู่บ่นี่ งอนอะไรแม่ โกรธอะไรแม่อีก แม่ไม่ได้มาอยู่ด้วย ไม่ได้มาเล่นด้วยหลายวันแล้วเด้ อยู่ไม่ใช่คอกบ้านใหม่เนาะ อยู่บ้านใหม่จะต้องเล่นก่อนนอนทุกวันนะ อยู่นานี้มันอยู่คนละที่นะคะ คนกับควายอยู่คนละที่ ถ้าอยู่บ้านใหม่เราจะอยู่ด้วยกันเลยนะคะ ถ้าอยู่นาจะอยู่คนละที่ งอนตุ๊บป่องแล้วน้ำว้า ไม่มาหาแม่เลย น้ำว้าจ๋า มาหาแม่หน่อยเร็ว ว้า งอน ไปเล่นกับแก้วตา เล่นกับแก้วตาก็ได้ แก้วตาจ๋า แก้วตา เอ้า หลับตาหมุยมุย <laughs> แก้วตา นอนแล้ว นู่นวาเลนก็อยู่คอกนู้น ทางนี้เป็นวาเลนนะคะ ใบตองอยู่ริมสุดฝั่งโน้นนะคะ เด็กได้แยกคอกกันนอนนะ เขาจะเป็นเหงาๆ นะ เราดูออกได้เลย เวลาเข้าคอกเขาจะดูเหงาๆ ถ้าอยู่บ้านใหม่นะ เขาจะอยู่คอกเดียวกัน เขาจะสนุกสนานนอนด้วยกันเลยนะ ความรู้สึกเขาจะต่างกันนะ เวลาเข้าคอกนะ แต่เวลากินหญ้าที่นี่หญ้าเยอะ มีที่เล่นน้ำ มีที่อาบน้ำ อะไรสะดวกสบายหลายอย่างนะคะ มันจะได้อย่างเสียอย่างนะคะ สองที่มันจะได้อย่างเสียอย่าง น้ำใจ ได้อย่างเสียอย่าง อ้วนนะคะ มาอยู่นาอ้วน หญ้าเยอะ ทุกตัวอ้วนแล้ว อ้วนแล้ว แต่หน้าแล้งเมื่อกี้ผอมเนาะ ควายเราผอม ตอนนี้เริ่มอ้วนแล้วนะคะ ทำคลิปตอนกลางคืนอีกแล้ว มืดไม่รู้มองเห็นไหม ขอบคุณทุกคนนะคะ ใครเข้ามารับชมรับฟังขอบคุณมากนะคะ